Active Income คืออะไร Active Income คือการที่เราเอาแรง เวลา และความรู้ มาแลกกับเงิน ซึ่งหมายความว่า เมื่อไหร่ที่เราไม่มีแรง เวลา ถึงเราจะมีความรู้ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะมีเงินได้ ยกตัวอย่างอาชีพที่เป็น Active Income อาชีพที่เป็น Active Income ก็เช่นพวกพนักงานบริษัท พนักงานโรงงาน พนักงานออฟฟิศ มนุษย์เงินเดือน อาชีพเหล่านี้เรียกว่าลูกจ้างหรือว่า Employee ไลฟ์สไตล์ของคนกลุ่มนี้ วันๆก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิม หกโมงตื่นนอน อาบน้ำกินข้าว เข้าทำงาน กินข้าว เข้าทำงาน กินข้าว อาจจะมีเวลากลับมาบ้านหนึ่งทุ่มดูทีวี แล้วก็อาบน้ำนอน และชีวิตของเขาก็จะเป็นแบบนี้อยู่ทุกๆวัน Passive Income Passive Income คืออะไร Passive Income คือการที่เราเอาแรง เวลา ความรู้ มาสร้างเครื่องมือที่เรียกว่า Asset แล้วตัว Asset เนี่ยจะคอยสร้างเงินให้กับเรา ซึ่งหมายความว่า ถ้าวันหนึ่งที่เราไม่มีแรงเวลาแล้ว แต่เราก็ยังมีเครื่องมือหรือ Asset ที่คอยสร้างเงินให้กับเราอยู่ตลอดเวลา อาชีพที่เป็น Passive Income ก็เช่น พวกอสังหาริมทรัพย์ หรือว่านักลงทุน หรือพวก Copyright หรือ Business Owner ต่างๆ